สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ spoil อัปเดตของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสามสิบหก นะครับผมต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่โซโลนี่ได้ทุ่มพลังฟันเข้าใส่คิงจนทำให้คิงนั้นปีกข้างขวาขาดดาบหักและเลือดสาดออกมาพร้อมกับสติที่กำลังเลือนลางเพราะได้รับบาดเจ็บหนักจากการโจมตีของโซโลซึ่งคิงพยายามที่จะพูดออกมาคะคุณไคโดขณะเดียวกันคิงนั้นก็นึกย้อนอดีตที่เขานั้นได้คุยกับไคโดเมื่อหลายปีก่อนซึ่งในตอนนั้นคิงกับไคโดพวกเขานั่งดื่มเหล้าและได้คุยกันไปด้วยซึ่งไคโดนั้นได้พูดขึ้นยังคิดแบบนั้นอยู่อีกหรอคิงแกคิดว่าฉันคือจอยบอยหรือแกยังคิดว่าโลกที่ฉันจะสร้างขึ้นมาเป็นแบบที่แกต้องการจริงๆหรอโอ้โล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 เมื่อได้ยินคำตอบของไคโดอย่างนั้นคิงก็เลยพูดแทรกขึ้นมาตำนานก็คือตำนานถึงตอนนี้ผมไม่สนอะไรแล้วผมมีชีวิตอยู่ได้ตอนนี้ก็เพราะคุณจงเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดต่อไปและผมจะไม่แพ้จนกว่าผมจะทำให้คุณเป็นราชาโจรสลัดจนได้ตัดกลับมาณปัจจุบันในตอนนี้นะครับคิงนั้นได้หมดสติไปแล้วส่วนโซโลที่กำลังร่วงตกลงมาจากเกาะโอนิงาชิมะเขานั้นก็นึกถึงคำพูดที่เคยพูดไว้กับลูฟี่หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับมีฮอคที่ภัตตาคารลอยทะเลนับจากนี้จนถึงวันที่ฉันเอาชนะหมอนั้นจนได้เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดฉันจะไม่แพ้เด็ดขาดมีปัญหาอะไรไหมราชาโจรสลัดส่วนลูฟี่ในตอนนั้นก็ได้ยิ้มออกมา <laughs> ไม่เลยแล้วภาพนะครับก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้ดาบของโซโลก็ยังมีควันและเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำไหลออกมาอยู่โซโลนั้นก็เลยพูดขึ้นถ้าต้องเป็นแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้แฮะฉันจะเป็นราชานรกพอพูดจบนะครับโซโลนั้นก็ได้ฟันอัดลงไปที่อากาศเพื่อดันส่งตัวเองกลับขึ้นไปยังเกาะโอนิงาชิมะส่วนทางด้านคิงที่หมดสติก็ได้ร่วงตกลงไปจากเกาะโอนิงาชิมะพร้อมกับกล่องข้อความที่ขึ้นมาเพื่อเป็นการยืนยันหอคอยสมองฝั่งขวาการต่อสู้นอกโดมหัวกะโหลกผู้ชนะโซโลขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีเมอาลีผู้หญิงที่กินผลสมายนกที่บินดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจ้องมองดูโซโลที่กลับขึ้นมายังเกาะโอนิงาชิมะได้สำเร็จหลังจากที่เอาชนะคิงได้ซึ่งเธอนั้นได้รายงานข่าวให้เมอาลีคนอื่นทราบซึ่งภาพก็ได้ตัดมาที่เมอาลีสาวที่อยู่กับ ซี พี ซีโร่ ที่ห้องรับแขกซึ่งเธอนั้นได้พูดขึ้นคิงแพ้แล้วซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับ ซี พี ซี โร่ นี่ก็มีท่าทีตกใจจริงดิพวกมันเอาชนะสามภัยพิบัติและหกล่องนภาจนได้แบบนี้มันไม่ดีแล้วอืมมันก็ยังมีบางอย่างที่ทำให้ชัยชนะพวกนี้ไร้ประโยชน์ได้ยังเหลือสองสัตว์ประหลาดนี่แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่บิ๊กมัมที่กำลังต่อสู้กับคิดและลอซึ่งในตอนนี้นะครับบิ๊กมัมได้ใช้พลังไฟของโพเมธีอุสก็เลยทำให้ผมของบิ๊กมัมนั้นปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงส่วนพวกคานเหล็กที่กลายเป็นโฮมมี่ก็พยายามที่จะโจมตีใส่คิดกับลอจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่มังกรโมโมที่กำลังลากเมฆเปลวอัคคีของไคโดซึ่งโมโมนั้นคิดว่าถ้าหากเกาะโอนิงาชิมะพุ่งชนนครหลวงบุปผา และคลังอาวุธระเบิดมันจะทำให้ผู้คนนับหมื่นต้องตายโมโมะก็เลยต้องพยายามที่จะหยุดเกาะโอนิงาชิมะให้ได้แล้วภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่ปีศาจลูกไฟยักษ์ของคันจูโร่ซึ่งในตอนนี้มันได้เข้าใกล้คลังอาวุธเต็มทีส่วนทางด้านยามาโตะกับฟูกะที่วิ่งมาถึงหน้าประตูคลังเก็บอาวุธแล้วแต่เมื่อมาถึงพวกเขานั้นก็ได้เจอกับลกกินัมเบอร์หมายเลขหกที่นอนขี้มูกโป่งเฝ้าประตูอยู่ซึ่งมาเห็นอย่างนั้นนะครับยามาโตะนั้นก็เลยพูดขึ้นฉันไม่มีเวลามากพอที่จะจัดการหมอนี่เพื่อขโมยกุญแจมาช่วยหน่อยนะฟูกะเมื่อได้ยินยามาโตะพูดอย่างนั้นฟูกะนี่ก็ได้หัวพุ่งชนเข้าใส่ลกกิทันทีซึ่งโดยการพุ่งชนที่รุนแรงของฟูกะก็เลยทำให้ประตูนั้นพังไปด้วยส่วนยามาโตะนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องเก็บอาวุธเยี่ยมขอบใจนะฟูกะช่วยหยุดลกกิทีซึ่งฟูกะนั้นก็ตอบรับด้วยท่าทีที่ดีใจฟูกะส่วนทางด้านโลกินั้นในตอนนี้เขามีท่าทีโมโหโลกิจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องใต้หลังคาระหว่างชั้นหนึ่งและชั้นสองของปราสาทอุซปพยายามที่จะปกป้องคินเอมอนกับคิคุที่ได้รับบาดเจ็บกระสุนดาวเขียวย่าระเบิดหัวกะโหลกยิงใส่พวกลูกน้องของไคโดส่วนพวกลูกกระจอกของไคโดนั้นก็ได้พูดขึ้นอากนั่นมันพวกซามูไรแห่งปอกดาบแดงและสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนี่ส่วนอุซปนั้นก็สู้ไปด้วยตกใจไปด้วยว้าวฉันกำลังจะตายศัตรูรถไฟมีอยู่ทั่วเลยแล้วพวกลูกน้องของไคโดนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาค่าหัวหมอนั่นสองร้อยล้านส่วนคินเอมอนนั้นก็ได้พูดกับอุซปอุโซโดโนปล่อยข้าไว้ที่นี่และช่วยคิคุที่ขอรับส่วนคิคุนั้นก็ได้พูดขึ้นไม่นะท่านคินข้าช่วยไม่ได้แล้วเมื่อได้ยินที่ทั้งสองคนพูดอุซปก็เลยรู้สึกไม่สบอารมณ์ก็เลยพูดสวนกลับไปได้เลยงั้นก็ปล่อยพวกนายไว้อย่างที่พวกนายต้องการถ้าฉันทำแบบนั้นจริงทำไมฉันต้องมาบ้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกฮะทำไมซามูไรอย่างพวกนายถึงอยากจะตายกันจังเลยเกียรติยศการขวัญท้องบ้าอะไรนี่ฉันไม่ชอบวัฒนธรรมของพวกนายเลยจริงๆฉันเลือกที่จะอยู่ต่อไปเสมอไม่ว่าจะดูแย่แค่ไหนไม่ว่าจะเลวร้ายเท่าไหร่มีชีวิตมีชีวิตฉันรอดมาได้ฉันถึงได้อยู่ที่นี่ยังไงล่ะซึ่งเมื่อได้ยินอุซปพูดอย่างนั้นคินเอมอนนั้นก็นิ่งไปอุโซโดโนขณะเดียวกันพวกลูกน้องของไคโดก็พยายามที่จะโจมตีเข้าใส่อุซปแต่ทว่าจู่ๆก็มีเสียงของใครบางคนนั้นดังขึ้นฉันเห็นด้วยกับนายนะมาเคลียร์กันดีกว่าซึ่งเจ้าของเสียงนั้นก็คืออิโซซึ่งเขาได้กระโดดลงมาขวางหน้าอุซปแล้วยิงสาดกระสุนรอบตัวใส่พวกลูกน้องของไคโดจนพากันล้มลงไปพร้อมกันซึ่งพวกลูกน้องของไคโดนั้นต่างก็พากันตกใจทำไมหมอนี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้อดีตหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอิโซมันโก้ก็อยู่ที่ลานแสดงด้วยเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นฟะส่วนอุซปที่กำลังตกใจก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว้านายเป็นใครกันขอบใจนะแล้วอิโซก็เข้ามาประคองคิคุที่นอนบาดเจ็บอยู่เมื่อเห็นอย่างนั้นคิคุนั้นก็พยายามที่จะพูดท่านพี่ข้าแต่อิโซนั้นพูดห้ามเอาไว้อย่าพูดเลยยังมีเวลาให้คุยกันตอนหลังนะจากนั้นอิโซก็ได้ลุกยืนขึ้นพร้อมกับปลดกิโมโนออกก็เลยทำให้เห็นตราประจำตระกูลโคซึกิที่แผ่นหลังของอิโซ มีชีวิตนั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำหากพวกเจ้ายังคงเชื่อในตัวหมวกฟางลูฟี่ซึ่งในขณะที่พูดอิโซนั้นก็ยิงลูกน้องของไคโดไปด้วยและได้พูดกับอุซปฝากพวกนั้นไว้ในมือนายด้วยล่ะก็อตอุซปเมื่อได้ยินอิโซพูดอย่างนั้นอุซปนั้นก็อึ้งพร้อมกับท่าทีเขินอายแล้วอุซปนั้นก็ตอบตกลงและพาคินเอมอนกับคิคุนั้นวิ่งหนีไปจากบริเวณนั้นหานายรู้จักฉันด้วยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวฉันดูแลพวกนี้เองไปกันเถอะแฮมเล็ตซึ่งแฮมเล็ตนั้นก็ตอบรับรับทราบตัดไปที่ชั้นสามการต่อสู้ของไลโซกับฟุคุโรคุจูซึ่งพวกเขาเผชิญหน้ากันแต่ก็พากันขยับตัวไม่ได้เพราะถูกวิชาพันธนาการของทั้งคู่อยู่ท่ามกลางกองเพลิงซึ่งฟุคุโรคุจูนั้นได้พูดขึ้นปล่อยข้าออกจากพันธนาการของเจ้าซะส่วนไลโซนั้นก็ตอบกลับไปเจ้าก่อนสิซึ่งในตอนนี้นะครับไฟนั้นได้ลุกลามมาไหม้ที่บ่วงข้างหลังของไลโซแต่เห็นอย่างนั้นฟุคุโรคุจูนั้นก็เลยพูดขึ้นเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างข้านะเจ้าไม่ก่อนการตายของเจ้าจะปลดปล่อยวิชาของเจ้าเองส่วนไลโซนั้นก็พูดสวนกลับไปข้าคือข้ารับใช้ของท่านโอเด้งไฟแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องสมบัติชั้นสองโอโรจิที่นอนอยู่กับพื้นโดยมีโคมุราสกิเล่นซามิเซนให้ฟังข้าไม่รู้ว่านี่คือความฝันหรือความจริงฟุคุโรคุจูช้าจริงถ้าพวกเราไม่ออกไปจากที่นี่ตอนนี้เกาะได้ระเบิดกันพอดีเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นโคมุราสกินั้นก็เลยถามขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะโอโรจินั้นก็ได้ตอบกลับไปอ่าไม่มีอะไรโคมุราสกิเล่นเพลงนั้นสิเพลงที่ข้าชอบนะซึ่งโคมุราสกินั้นก็ตอบรับได้ค่ะและภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่ชั้นใต้ดินชั้นที่สองซึ่งในตอนนี้อาภูกับอินบีนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งกำลังพากันวิ่งหนีออกมาจากพวก ซี พี ซีโร่ ขอโทษด้วยนะซันกิลาก่อนเดรกแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ ซี พี ซีโร่ คนตัวใหญ่ซึ่งเขาได้กระโดดขึ้นไปเล่นงานซันกินัมเบอร์หมายเลขสามจนล้มลงมากองอยู่ที่พื้นส่วน ซี พี ซีโร่ คนตัวเล็กก็จัดการเอ็กเรกจนนอนสลบอยู่ที่พื้นไม่ง่ายเลยอย่างที่คิดไว้ส่วน ซี พี ซีโร่ คนตัวใหญ่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอาผู้หลบหนีไปได้แล้วในขณะเดียวกันจู่ๆหอยทากสื่อสารนั้นก็ได้ดังขึ้นจับนิโคโลบินได้หรือยังซึ่ง ซี พี ซีโร่ คนตัวเล็กนั้นก็ได้ตอบกลับไปกำลังดำเนินการอยู่แล้วคนในสายนั้นก็ได้พูดต่อพวกเราต้องรีบแล้วพวกเราต้องออกจากปราสาทนี้ทันทีสามภัยพิบัติแพ้แล้วดูเหมือนยุคสมัยใหม่จะเอาชนะการต่อสู้นี้จนได้มันจะจุดชนวนให้อุบัติการณ์ที่เคยเกิดขึ้นรอบโลกแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ในไม่กี่นาทีขณะเดียวกันภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ซันจิที่ยังคงหมดสติอยู่ซึ่งในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคิ้วของซันจินั้นมันหันกลับไปทางเดิมแล้วส่วนคิลเลอร์กับเบโปก็ยังคงต่อสู้อยู่ด้านโซโลก็เหมือนจะหมดสติไปเช่นกันส่วนทางด้านคิดกับลอก็ยังคงต่อสู้กับบิ๊กมัมอยู่เช่นกันส่วนพวก ซี พี ซีโร่ นั้นก็ยังคงพูดต่อถูกต้องแต่ที่มนุษย์จะทำได้มันก็มาได้เท่านี้แหละแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ดาดฟ้าโดมหัวกะโหลกของเกาะโอนิงาชิมะลูฟี่กับไคโดยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดพร้อมกับฮาคิแห่งราชันมัดยางยืดลูฟี่พยายามชกเข้าใส่ไคโด แต่ก็ถูกไคโดนั้นเอากระบองฟาดสวนกลับคืนแต่ลูฟี่นั้นก็พุ่งกลับมาหาไคโดในทันทีและใช้ส้นตีนถีบเข้าใส่ไคโดพร้อมกับยืดแขนอีกข้างหนึ่งนั้นยาวออกไปข้างหลังแต่ลูกเตะของลูฟี่ก็ถูกกระบองของไคโดนั้นหยุดเอาไว้ได้แล้วไคโดก็ฟาดกระบองนั้นเข้าใส่ที่หัวของลูฟี่ด้วยฮาคิราชันแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะโค่นลูฟี่ได้ลูฟี่ได้โจมตีสวนกลับคืนด้วยท่าล็อกกันอัดเข้าใส่ที่หน้าของไคโดอย่างจังจนเลือดกบปากและทั้งสองคนก็ต่างพากันหงายหลังล้มลงไปที่พื้นซึ่งลูฟี่นั้นก็ได้ลุกยืนขึ้นมาส่วนไคโดก็ได้หัวเราะออกมาโวโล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 ส่วนลูฟี่นั้นก็หัวเราะออกมาเช่นกันฮ่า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 เริ่มสนุกแล้วสิส่วนไคโดนั้นก็ได้ยิ้มออกมาเช่นกันซึ่งในตอนนี้นะครับทั้งลูฟี่และไคโดต่างพากันจ้องมองกันด้วยรอยยิ้มที่กำลังสนุกในการต่อสู้ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสปอยอัปเดตของมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบหก นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็กำลังเข้มข้นเลยสำหรับการต่อสู้ของลูฟี่กับไคโดนะครับก็เริ่มเปิดฉากมาเรียบร้อยส่วนคิงนะครับก็เป็นการสรุปแล้วนะครับว่าคิงนั้นแพ้ให้กับโซโลเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่บิ๊กมัมแล้วก็ไคโดเท่านั้นนะครับผมที่ยังเป็นตัวหลักๆส่วนฟุคุโรคุจูนี่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็โอโรจินี่ก็อ่ะรอรอเวลารอเวลาโดนเก็บโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ